สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาลงพื้นที่ศึกษา ประเพณีแห่น้ำยอดห้วย วิถีชุมชนของบ้านป่าหม้อค่ะ พวกเราจะศึกษาโดยเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลในพื้นที่ถึงที่มาของประเพณีณที่แห่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับนายสนุกนาดเหลือ พวกเราอยากจะทราบประเพณีแห่น้ำยอดห้วยมีที่มาอย่างไรค่ะ
มาอยากจะทราบว่าประเพณีแห่น้ำยอดห้วยมันมาจั่งใด มันมีแต่มาแต่สมัย เอ่อ ศตวรรษที่ห้าเพิ่นว่า บ้านเมืองเราแต่กี้มันแห้งแล้ง เพิ่นก็เลยมาจัดประเพณีขึ้นเป็นประเพณีแห่นางสงกรานต์ ประเพณีบุญมหาชาติ หลักหลักก็คือบุญมหาชาติกับกับสงกรานต์นี่ล่ะ สงกรานต์นี่สิมีนางสงกรานต์แต่ละปีเดะ เออ หมู่เธอเรียนหนังสือนี่รู้บ่ว่าแต่ละปีนี่เพิ่นได้ใส่ชื่อนางสงกรานต์ชื่อว่าจั่งใดแหน่ ปีจั่งหนึ่งเพิ่นก็เอาเจ็ด ปีจั่งหนึ่งเพิ่นก็เอาห้าเดะ เข้าใจเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิเบิ่งตามตามโหร โหรหลวงเพิ่นทำนาย ว่าปีนี้นางสงกรานต์เท่านี้มันสิบ้านเมืองสิอยู่ดีมีแรง มีฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล บัดนี้ออกมาถอยออกมาทางหมู่บ้านทางชุมชนทางต่างจังหวัด ก็ต้องให้จัดมีประเพณีแห่นางสงกรานต์ อ่า วันที่สิบสองนี่เอาพระลง ประเพณีของบ้านป่าหม้อเราเดะ แต่บ้านอื่นเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดคือเราเนาะ เพิ่นก็สิเอาเจ็ดมื้อก็มี แต่บ้านป่าหม้อนี่สิมีอยู่สี่มื้อ มื้อเอาพระลงวันที่สิบสองเมษา วันที่สิบสามเริ่มสงกรานต์ เริ่มเริ่มเป็นวันสงกรานต์ แล้วก็มีประเพณีรดน้ำดำหัวผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไปวัด <coughs> แล้วก็หลังจากสงสงฮอดสงกรานต์วันที่สิบห้าแล้วก็มีการแห่นางสงกรานต์ บ้านเรานี่ห่าลางเที่ยเพิ่นก็เอาสี่ห่าลางเที่ยเพิ่นก็เอาห้า ตามตามตามที่เบิ่งเบิ่งรายละเอียดทางทางรัฐมนตรีเพิ่นเว้ามากระทรวงไอ้สาไอ้กระทรวงพุทธศาสนาน่ะเพิ่นบอกว่าปีนี้ต้องกำหนดเอานางสงกรานต์เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะเพิ่นสิเฮ็ดมาจั่งซั้น บัดนี้หลังจากสงกรานต์แล้ว อยู่บ้านป่าหม้อเราสองหมู่นี่ประมาณประมาณสองอาทิตย์เพิ่นสิไปแห่น้ำยอดห้วย บัดนี้ลูกหลานอยากรู้จักว่าประเพณีแห่น้ำยอดห้วยนี่ไปแห่เฮ็ดหยังแม่นบ่ที่มามื้อนี้เออคือกันประเพณีแห่น้ำยอดห้วย หลังจากเอ้านางสงกรานต์เฮ็ดแล้วละเพิ่มแล้วลางเที่ยฝนก็ตกใส่ตอนแห่ก็มีอ่าบัดนี้ คันเฮ็ดสงกรานต์แล้วเขาก็ต้องไป ขอน้ำอีก <coughs> ขอน้ำจากยอดห้วย อันป้าหมอเฮานี่ก็แต่เก่าเพิ่นก็ไปพู้นล่ะภูเม็งที่เฮาเหลียวเห็นอยู่พุ่นบ่ เออขี่รถมาเหลียวเหลียวเห็นภูอยู่พุ่น พุ่นล่ะไปตีนภูพุ่นล่ะแต่สมัยที่ย่างมาเด้สมัยพ่อย่างเอาเป็นหนุ่มส่ำหมดตัวนั่นล่ะมันม่วนเด้ไปหาเล่น ซึ่งผู้สาวก็ไปหลายเด้ อืม มานี่ก็ ไปฮอดพุ่นก็เพิ่นก็ไปทำพิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีลเพิ่นก็ไปขอเพิ่นสิมีพราหมณ์ มีทายกวัดมีไวยากรณ์น่ะ เป็นผู้ไปขอ ขอน้ำขอฝน ลมกับฟ้าเพิ่นบ่ขอดอกอืมเพิ่นขอน้ำกับฝน แล้วก็มันสิมีหนองน้ำ ที่ที่เพิ่นสิไป จัดพิธีน่ะเพิ่นสิมีหนองน้ำพอทำพิธีแล้วเพิ่นก็ เอาน้ำอยู่ในหนองมาเฮ็ดน้ำมนต์เออซุมไปแห่น้ำนำกันนี่ก็ เอาอยู่ขันน้ำมนต์ใส่ <coughs> ขวดมาบ้าน เอาลงมาเทใส่นาเจ้าของใส่สาใส่บ่อนาเจ้าของ เอาเข้ามาบ้าน มาเทใส่ห้องน้ำบ้าน มาให้มันค้ำมันคูนให้อยู่ลูกหลานอยู่ดีมีแรง อืม บัดนี้ฮอดฤดูกาลฝนตกมาเดือนพฤษภา ฝนก็ตกคือคำว่าอีหลีเด้บัดนี้ เออมันก็ตกมาถูกต้องตามฤดูกาลมันนั่นแหละคือประเพณีไปแห่น้ำไปขอฝน อย่าว่าขอฟ้านำเด้อคณะอาจารย์มันถามขอฝนไปเอาน้ำมาว่าจั่งซี้โอ้เพิ่นฟังเพิ่นสิมีพิธีทางศาสนาไปไหว้พระรับศีลอยู่พุ่น ก็แห่มา เข้าวัดมาเข้าวัดแล้วก็มาสรงน้ำพระมาขอขมาพระบัดนี้ ตบปันทรายถึงใจโตตบปันทรายเห็นบ่เคยเห็นบ่ เออเคยเห็นบ่เออละ ก็มาเอาดอกไม้เอาหยังมาคาคารวะบูชามาขอขมาลาโทษหลวงพ่อ ช่วงสงกรานต์สามมื้อสี่มื้อข้าได้ไปตบหัวหลวงพ่อจั่งซี้ไปแต้มแก้หลวงพ่อจั่งซี้มาขอโทษเพิ่น อืมบ่ให้บาปนำกรรมไล่ให้อยู่ดีมีแรงให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลให้บ้านเมืองอยู่ดีกินดี บ่ให้มีเหตุเพศภัย ฝนตกมาก็บ่ให้มีฟ้ามีลม นี่บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข นั่นละ มีเท่านี้ละจำได้บ่
ค่ะ
คือฟังอยู่หั่นมันบ่อ่าโอเค
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าอยู่ดีมีแรง บุญพระรักษาเทวดาคุ้มครอง